พื่อนๆ วันนี้แอดมินมีเรื่องเมาส์มอยวงการลูกยางระดับโลกที่บอกเลยว่าแซบถึงซวงจนต้องรีบมานั่งเมาส์ให้ฟังเลยทีเดียวเชียว เพราะจู่ๆก็มีข่าวช็อกฟ้าผ่าจากเวียดนาม ที่แล่นเอาวงการวอลเลย์บอลถึงกับสั่นสะเทือน เรื่องมันไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของนักกีฬาคนสำคัญอย่างบิชถุย และยังเป็นการปิดตำนานของอีกหนึ่งนักกีฬาไปตลอดกาล บอกเลยว่างานนี้มีเรื่องแซ่บๆให้ตามเผือกแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวเชียว เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามได้เรียกประชุมด่วนจี เพราะอยู่ดีๆ ก็มีประกาศฟ้าผ่าจาก FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศ ส่งมาถึงมือบอกว่าช่วยจัดการหน่อยเถอะ เรื่องมันแดงแล้วนะ ซึ่งเรื่องที่ว่าก็คือประเด็นของนักกีฬาชื่อ ดังทีหง ที่จู่ๆก็มีคนไปตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ น้องเขาเป็นผู้หญิงจริง ๆ หรือเปล่านะ ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะ FIVB เขามีข้อมูลอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วจ้ะ พอสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามได้เห็นหลักฐานเท่านั้นแหละ ก็รีบประชุมกันอย่างเคร่งเครียด คงจะเหงื่อตกกันทั้งห้องประชุมแหละเพื่อนๆ และในที่สุดก็มีมติออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์ว่า แบนน้องดังที่หงตลอดชีวิต ห้ามลงแข่งทุกรายการที่อยู่ในระบบของสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เรียกว่าปิดประตูตายไปเลยจ้า แล้วเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยกันต่อว่า แล้วซูเปอร์สตาร์อย่างบิชถุย หรือทานทิทันถุย จะเป็นยังไงต่อไป แอดมินขอวิเคราะห์ตามหลักการนิดนึงนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการยืนยันจากสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามว่าบิชถุยจะโดนตรวจสอบด้วยไหม แต่ด้วยความที่มันมีกรณีของดังทีหงเกิดขึ้นแล้ว ก็มีโอกาสสูงมากที่สมาคมจะขยายผลการตรวจสอบไปยังนักกีฬาคนอื่น ๆ ที่อยู่ในข่ายน่าสงสัยด้วยเหมือนกัน และจากบทสัมภาษณ์ของตัวแทนสมาคมที่บอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป จะมีการตรวจเพศ หากมีกรณีที่น่าสงสัย นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ใครที่ดูแมนๆ ก็ต้องเตรียมตัวเข้ารับการตรวจเพศ โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ โดยการวิเคราะห์ยีน SRY จากตัวอย่างเยื่อบุหรือเลือดแห้งกันแล้วล่ะจ้า ซึ่งถ้าผลการตรวจออกมาว่าไม่ผ่าน ก็แน่นอนว่าเส้นทางการเป็นนักวอลเลย์บอลในนามทีมชาติเวียดนามก็จะสิ้นสุดลงทันที เฮ้อ ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ จากเรื่องทั้งหมดนี้แอดมินขอสรุปให้ฟังแบบสนุกสนุกแต่แฝงด้วยสาระนิดหน่อยนะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยคือมันเหมือนโดนตบหน้ากันกลางวง การที่ FIVB ส่งประกาศมาถึงสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามแบบนี้ มันก็เหมือนกับโดนตบหน้ากลางสี่แยกเลยนะเพื่อนๆ เพราะมันแสดงให้เห็นว่า เฮ้ย พวกคุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญคือถ้าไม่โดนจับได้ ก็คงจะปล่อยเลยตามเลยกันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมล่ะ ต่อมาก็คือ ถ้าบิชถุยโดนตรวจสอบและผลออกมาว่าไม่ผ่านจริงอย่างที่หลายคนคาดการไว้ บอกเลยว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและกำลังเป็นที่จับตา จะต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่แน่นอน เพราะบิชถุยคือแกนหลักของทีมที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ และสุดท้ายคือการที่สมาคมออกกฎเหล็กเรื่องการตรวจเพศออกมาแบบนี้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อนๆ เพราะมันทำให้วงการวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมีความโปร่งใสมากขึ้น และจะไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้อีกในอนาคต สรุปแล้วแอดมินมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการวอลเลย์บอลเวียดนามเลยทีเดียวเชียว และก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่ทุกสมาคม ควรจะนำไปเป็นกรณีศึกษาด้วยนะว่า อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะเมื่อมันระเบิดออกมาแล้วก็ยากที่จะกู้คืนได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง มาเมาส์มอยกันต่อได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห เรื่องแซ่บๆในวงการวอลเลย์บอลนี้ฟังเพลินจนลืมหายใจเลยค่ะ มาดูเรื่องปฏิบัติการจับโป๊ะเพศค่ะ สำหรับดราม่าระดับโลกเกิดขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกค่ะ อยู่ดีๆ FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ซึ่งเหมือนเป็นคุณครูใหญ่ของวงการ ก็บอกมือ bye bye ทีมชาติเวียดนามชุดเล็กแบบไม่บอกไม่กล่าว ตัดสิทธิ์ให้ทีมแพ้รวดแล้วยังไล่ออกจากการแข่งขันแบบไม่มีเยื่อใยเลยค่ะ สาเหตุตอนแรกก็เงียบกริบเลยค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีข่าวลือกระซิบกระซาวออกมาว่า มีนักกีฬาหญิงเวียดนามอย่างน้อยสองคน ที่มีโครโมโซมเพศชาย เอ็กซ์ วาย ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เอ็กซ์ วาย โครโมโซมที่ปกติแล้วจะอยู่ในร่างกายผู้ชายไงล่ะคะ แหมมันเหมือนดูหนังแอคชั่นที่จู่ๆตัวเอกก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ พอข่าวนี้ออกมา ชื่อของดังที่ฮงก็โผล่ขึ้นมาทันทีว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่โดนจับโป๊ะเต็มๆ เพราะเธอไม่ผ่านการตรวจเพศตามกฎของ FIVB ซึ่งกรณีนี้มันก็คล้ายๆกับดราม่าของอาฟริเลียมังการัง นักกีฬาวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซีย ที่ตอนแรกเป็นผู้หญิงมาตลอด แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงว่าตัวเองเป็นผู้ชายค่ะ และที่มันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นก็คือเรื่องเอกสารสูติบัตรค่ะ ทีมเวียดนามเขามีปัญหากับการออกเอกสารให้ผู้เล่นบางคน แอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร แต่คงคล้ายๆกับเวลาที่เราไปทำบัตรประชาชน แล้วเครื่องสแกนนิ้วไม่ติด พนักงานก็บอกว่าไม่ได้ค่ะน้อง ซึ่งทาง VFV หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็ออกมาแก้ตัวว่า ก็บ้านน้องอยู่ชนบท พ่อแม่ไม่รู้หนังสือ เอกสารมันเลยช้าหน่อยนะเธอ ซึ่งแอดมินก็แอบคิดในใจว่า อืม เหตุผลนี้มันฟังดู เอ่อ ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นค่ะ ในตอนแรก VFV เขาก็ออกมาปกป้องลูกทีมเต็มที่เลยนะ บอกว่าส่งเอกสารครบหมดแล้ว แถม FIVB ก็อนุญาตแล้วด้วย อยู่ๆมาเปลี่ยนกฎกลางอากาศแบบนี้ได้ยังไง แต่สุดท้ายก็สู้คุณครูใหญ่ไม่ได้ค่ะ พอประชุมฉุกเฉินปุ๊บ VFV ก็กลับลำทันที ตัดสินใจลงโทษดังที่หงตลอดชีวิตจากทุกการแข่งขันที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเองเลยค่ะ เรียกได้ว่าจากที่ปกป้องอย่างกับลูกในไส้ กลายเป็นตัดหางปล่อยวัดเลยค่ะ แล้วที่มันพีคกว่านั้นก็คือเรื่องของเหงียนถิบิชตวินค่ะ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตำนานสร้างบ้านที่โดนตั้งข้อสงสัยมานานว่า พี่คะ นั่นแขนหรือท่อนซุงคะ ด้วยรูปร่างและพละกำลังที่เกินหญิงทำให้หลายคนสงสัยเรื่องเพศของเธอมาตลอด จนมีข่าวลือว่าเธอจะโดนตรวจเพศด้วย แต่เจ้าตัวก็ออกมาแก้เกมด้วยการประกาศ ขอลาออกจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกซะเลย โดยให้เหตุผลเท่ๆว่าไม่เห็นด้วยกับกฎใหม่ที่ไม่โปร่งใสของ FIVB แหม แอดมินเห็นแล้วอยากจะปรบมือให้ในความเด็ดขาดเลยค่ะ เหมือนกับเวลาที่เราจะโดนสอบปากโผล่แล้วเราก็เดินออกจากห้องไปเลยอะค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎกติกาที่ไม่ชัดเจน เรื่องของสิทธิส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งความรับผิดชอบขององค์กรต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับกรรมไปเต็ม ๆ ก็คือนักกีฬาค่ะเพื่อน ๆ ชีวิตนักกีฬาที่อุตส่าห์ฝึกซ้อมมาทั้งชีวิต ต้องมาพังทลายลงเพราะเรื่องแบบนี้ มันน่าเศร้าจริง ๆ นะคะ เรื่องนี้มันก็เหมือนกับตอนที่เรากำลังจะกินข้าวหมูกระเทียม แล้วจู่ๆแม่ค้าก็บอกว่า หมูหมดค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่จุกอกและเจ็บปวดแบบนั้นเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าเรื่องนี้ใครผิด ใครถูก หรือสุดท้ายแล้วไม่มีใครผิดเลย มาคุยกันต่อนะคะ
มาฟังความเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลกันนะคะ แฟนวอลเลย์บอลส่วนใหญ่ต่างก็เห็นตรงกันว่า เรื่องนี้มันจะจบได้ก็ต่อเมื่อ FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเข้ามาตรวจสอบเองเท่านั้นค่ะ จะให้เวียดนามตรวจกันเองในบ้านไม่ได้เด็ดขาด เพราะไม่มีความน่าเชื่อถือเอาซะเลย บางคนถึงกับเปรียบเทียบว่าเหมือนกับตำรวจจับโจรในบ้านตัวเอง ยังไงก็ต้องมีอะไรปิดบังกันอยู่แล้วล่ะค่ะ และก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่มองว่าการที่สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม รีบออกมาประกาศลงโทษเอง ก็เป็นเพราะกลัว FIVB จะลงโทษหนักกว่านี้ เหมือนเป็นการยอมตัดแขนเพื่อรักษาทั้งตัวเอาไว้ เพราะถ้าปล่อยให้ FIVB มาจัดการ คะแนนอันดับโลกที่เคยได้มาก็คงจะหายไปหมดแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวนักกีฬาเองก็มีทั้งคนที่รู้สึกเห็นใจในอนาคตที่ต้องมาจบลงแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนแนะนำว่า ถ้าคุณเป็นชายก็แค่ไปเล่นทีมชายก็จบเรื่องแล้ว ซึ่งก็เป็นทางออกที่น่าจะง่ายที่สุดค่ะ และยังมีคอมเมนต์ที่เสนอไอเดียสุดล้ำว่า ถ้าเวียดนามอยากมีผู้ชายอยู่ในทีมหญิงขนาดนี้ ก็เปิดแข่งแบบทีมผสมไปเลยสิ ก็ถือเป็นแนวคิดที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ นอกจากนี้หลายคนยังพูดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นด้วยความอับอาย เพราะมองว่านี่คือชัยชนะบนความอับอายของคนทั้งประเทศ และการที่สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ ก็แสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใส และวัฒนธรรมการเอาเปรียบในวงการกีฬาค่ะ โดยสรุปแล้ว แฟนๆ ทุกคนต่างก็อยากเห็นความยุติธรรมกลับคืนมาค่ะ และเรื่องนี้ก็ไม่ควรมีใครต้องมาเป็นแพะรับบาป แต่ควรต้องมีหน่วยงานที่เข้ามาจัดการอย่างจริงจังและโปร่งใสค่ะ